ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
ที่นี่บ้านนาแหลม ชุมชนลับๆที่มีของดีที่เป็นอัตลักษณ์คู่กับเมืองแป้ และตอนนี้นะก็อยู่ที่ศูนย์สืบพยากรุ๊ปลอนดินกี่ ใครที่ติดตามเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์มากับน้อยวันนี้นะคะ รับรองว่าจะได้เห็นของดีค่ะ ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในไปเลย พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อยนะคะ
ค่ะคุณน้อยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ค่ะ พอดีเมื่อวานนี้น้อยเจอกับพี่ชินพาไปนั่งรถรางรอบเมือง
โอ
แล้วพี่ชินก็แนะนำบอกว่าเดี๋ยวจะให้น้อยเนี่ยมาพบกับบุคคลที่แบบว่ามีความสำคัญ
้
มีของดีอยู่ในมือ
อ่าฮะ
ซึ่งก็คือให้มาเจอกับพี่อ้อยค่ะ แล้วสิ่งนั้นก็คืออะไรคะ
มาตรงนี้ถูกที่แล้วค่ะนะฮะสิ่งนั้นก็คือนี่เลยค่ะนี่คือกรุบลอนกรุบลอนก็คือหมวกใบลานหมวกสานของคนล้านนาหมวกสานไผ่เย็บด้วยใบลาน
ค่ะ อืม
คืออัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ผลิตที่นี่ที่เดียวเลยคือหมู่บ้านนาแหลม
เดี๋ยวก่อน กุบนี่ก็คือหมวกที่ไหนก็มีหมวกนะแต่เรียกงอ่บบ้างเรียกอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่แล้ว
ใช่ ใช ใช่ ถูกต้อง
พิเศษยังไงคะ
กรุบลอนเนี่ยเขาจะมีลักษณะพิเศษแบบนี้ที่เป็นร่องอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดลอนอยู่บางคนจะเรียกว่ากรุบสองลอนก็คือหนึ่งลอนสองลอน
ค่ะ
มันคือร่องที่ทำให้เกิดลอนขณะที่เราหมวกอื่นจะอาจจะเป็นรูปแบบทรงกลมแบบนี้ไปเลยหรืออาจจะเป็นทรงคล้ายๆงอบของภาคกลาง
อ๋อ เป็นกลมๆค่ะ
แล้วก็มาแบบนี้แต่ใช
บ้างก็แหลมก็แหลมไปเล่ย
แต่อันนี้นี่คือเป็นหนึ่งลอนสองลอนค่ะ
อ๋อ
แล้วลอนของเขาเนี่ย
ค่ะ
มันมีเรามีความเชื่อกันว่า ลอนนี่ก็คือมงกุฎชาวนาหมวกของชาวนาในล้านนาไทยนะคะแล้วก็ มันเป็นหมวกที่เราสานแล้วมีลอนทำไมจึงเป็นลอน
ค่ะ
คือใส่แล้วมันกันความชื้นมันไม่ชื้นมันทำให้โปร่ง
อ
เหงื่ออือกไม่เนอะไม่เยอะเสร็จแล้วก็
ม
ผู้หญิงสมัยก่อนเราจะเกล้ามวยผม
ค่ะ
พอเกล้ามวยผมเราก็ยังจะสามารถสวมกุบลอนได้อยู่เลยเนี่ยเหมือนป้าอ้อยเนี่ย
อ๋อก็ เหมือนอ๋อแล้วมีที่นี่ที่เดียวเหรอคะ
เห็นไหม มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยอันนี้เป็นค้วามภาคภูมิใจของ
โอ
คนในหมู่บ้านนาแหลมมากคนในจังหวัดแพร่มากนี่คืออัตลักษณ์แพร่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่พี่อ้อยก็เลยรวบรวมให้เป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะสืบสานต่อยอด
ค่ะ ใช
ให้ไม่หายไปไหนเลย
่
ถ้าไม่ได้มาบ้านนาแหลมก็คงไม่รู้ว่ากุ๊บลอนที่เราเห็นนี่ก็คือมรดกภูมิปัญญาของบ้านนาแหลมซึ่งเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเดียวของจังหวัดแพร่ และยิ่งไปกว่านั้นที่นี่เป็นแหล่งผลิตกุ๊บลอนแห่งเดียวในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ กว่าจะได้แต่ละใบเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะต้องใช้ความอดทนมากๆสำหรับผู้ที่สวมกุ๊บลอนนอกจากจะใช้กันแดดกันฝนแล้วนะคะ เชื่อกันว่าจะป้องกันสิ่งที่เป็นอัปมงคลอีกด้วย แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ความสามัคคีในการตั้งชุมชนในอดีตอีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วการต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเรานี่เรามีหลายแบบนอกจากกระเป๋าแล้วป้อยก็จะมีเยอะมาก
ค่ะ
นะเพื่อให้ตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์ของคนทุกวัยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคปัจจุบัน
อ่า
เหมือนตรงนี้ก็จะเป็นหมวกแก๊ป
ค่ะ
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นการถักลายผสมผสานระหว่างงานสอดเส้นได้
อ
กับื
ม
งานสานแล้วตรงนี้ราชภัฏพระนคร
ค่ะ
หยิบงานของเป็นโครงการของโคโยริที่ป้าอ้อยร่วมกับเขา
ค่ะ
แล้วราชภัฏ พระนครเห็นแล้วก็ ติดต่อเอาตัวนี้
ค่ะ
ขอจองทำ MOU กับตัวนี้เอาไปฟ้อ้นกุบลอนที่ราชภัฏพระนคร
โอ อูทำ MOU กันเลย
เป็นการช่วยเราสืบสานอีกอย่างหนึ่งแล้วเราก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์มาถึง ตัวนี้ที่เป็นหมวกกาโล่
ค่ะ
คือบางคนไม่ชอบที่จะต้องใส่ลังหมวกเราก็ทำตัวนี้ให้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเราเราเอาหมวกแก๊ปค่ะ
อ่า นี่ หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ปตัวนี้มาทำเป็นกระเป๋าอันนี้คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของเราเลย
ค่ะ
เรามีเวอร์ชันเรามีชื่อเรียกด้วยอันนี้คือนักรบสมหวัง
ค่ะ นักรบสมหวัง
เพราะว่าท่านอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ชื่อท่านสมหวังพ่วงบางโพท่านปรารภว่าผมอยากจะช่วยป้าอ้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สืบสานมรดกภูมิปัญญาของบ้านนาแหลมเพราะว่าสิ่งที่ป้าอ้อยทำนี่คือประทับใจมากเพราะฉะนั้นท่านแต่ท่านเป็นสายมูเพราะฉะนั้นอยากได้หมวกนักรบ
ค่ะ อืม อืม อ่า
เราก็ระดมยายใครทำมั่งยายก็มีบ่นบ้างเล็กน้อยสุดท้ายมายายก็ผลิตหมวกให้แล้วท่านอนุญาตให้ใช้ชื่อสมหวังก็เลยกลายเป็นหมวกเวอร์ชันนักรบสมหวังเมื่อหมาดๆนี่เองเราก็ได้มีการร่วมมือกับศิลปินอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือคุณประเจียดสุชนะซึ่ง
ค่ะ
เป็นงานผสมผสานระหว่างงานคราฟต์ของเรา
อืม
กับงาน art ซึ่งเป็นงาน ทำตุงเพราะว่าป้อยอยากได้ตุง12ราศีซึ่งเป็นความเชื่อของคนเหนือ
ค่ะ
ก็ทำตุง12ราศีเชื่อมกับกุบลอนเป็นลายกุบลอนแล้วก็
อืม
เป็นทำเป็นลายคำล้านนาของเราเพราะเราคือคนล้านนา
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
พี่อ้อยจากกรุ๊ปลอนเนี่ย น้อยเห็นว่าคำต่อท้ายกลุ่มเนี่ยมันจะมีคำว่าดินกี่ ดินกี่นี่คืออะไรอะคะ
ค่ะ ดินกี่ก็คืออีกหนึ่งของดีของบ้านนาแหลมเราค่ะ
ค่ะ
ดูจากไอ้ คำคมของบ้านเรานะ กุบลอนงามดี
ค่ะ
แหล่งดินกี่แกร่งนะนี่คือมรดกภูมิปัญญาของบ้านนาแหลมของพี่
อ่า อืม
ดินกี่ก็คืออิฐมอญปั้นมือแล้วเรามีชื่อมากเพราะว่าเป็นแหล่งดินกี่แกร่งและในอดีตเนี่ยเราเป็นแหล่งผลิตดินกี่แหล่งเดียวในจังหวัดแพร่ด้วยบ้านเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ ดินจากท้องนา
ค่ะ
แล้วก็จะต้องเป็นดินจอมปลวก ซึ่งมันจะมีธาตุพิเศษบางอย่างที่ทำให้ดินของเรานี่มีความเหนียว
อ๋อ อืม อ่า
ทีนี้พอเราใช้อิฐ ดินเหนียวจากจอมปลวกมาเราก็ต้องนำมาแช่ไว้ข้ามคืนมาผสมกับแกลบแล้วก็น้ำ
อ๋อ
แล้วเขาก็จะต้อง เขาเรียกว่า ผสมให้มันเข้ากัน
เป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นเนื้อเดียวกันเสร็จแล้วก็ต้องเอาข้ามคืนไว้พอวันรุ่งขึ้นก่อนที่จะเริ่มปั้นนี่ก็ต้อง
ค่ะ
มาผสมอีกรอบหนึ่งมันจึงเหนียวตั้งแต่ยังไม่ทันได้ปั้น
อ๋อ
นะคะแล้วพอเราปั้นและเผายิ่งแกร่ง
มันก็เลยแกร่งโอเคเลย
อิฐบ้านนั่นแหละไม่ต้องกลิ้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 ง
โอ้โห
ต้องเป็นเสียงนี้ค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามาสู่ขั้นตอนการเผา
เผาค่ะ
ค่ะ ยังไงฮะเผายังไงกัน
ก็คือเราก็จะรวบรวมไอ้ก้อนดินที่เราตากแดดไล่ความชื้นเนี่ยพอแห้งสนิทแล้วเราก็จะมาก่อ
ค่ะ ก่อไว้แบบนี้
เรียงแบบเนี้ย
ค่ะ
เสร็จแล้วก่อแล้วเราก็จะเผาเนาะ
เผาด้วยวิธีอะไรอะ
เวลาก่อนี่มันจะมีเป็นช่องเพื่อใส่ฟืนเข้าไปใส่ฟืนเข้าไป
วัตถุดิบ ใส่ฟืน นี่โอ้ยยังไม่พอยังไม่พอ
แล้วเขาก็จะมีสูตรของเขานะว่า
เอาอีกแกนเอาอีกแกนนึง
มันจะต้องก่อกี่ก้อนเข้าไปแล้วถึงตรงนี้ถึงจะได้ลมแรงลมน้อย ไฟจะแรงไหมเก็บอุณหภูมิได้ดีไหมนี่เขาจะมีสูตรของเขา ดึงดั้งตรงนี้มาผสมเชื่อมกันยังไงเนี่ยมัน้จะมีสูตรหมดนะ
โอ มาละช่วย
จะเป็นตำราพื้นบ้านตำราโบราณ
นี่
ที่เราถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นพอเราเผาแบบนี้ปุ๊บเราจะต้องก่อเตาซึ่งจะเป็นก้อนอิฐก่อเพื่อจะไม่ให้ เปลวไฟและอุณหภูมิมันลุกละมันทะลักออกไปข้างนอกจะได้อบอยู่ในนี้
อ๋อ วันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะคะนี่น้อยจะบอกว่าคุยไปคุยมาเดี๋ยวก็ป้าเดี๋ยวก็พี่แต่น้อยไม่งงเพราะน้อยยังไงก็พี่ แต่จะบอกว่าแค่นี้ยังไม่พอของดีเมืองแพร่เนี่ยมันมีสิ่งที่มันลือชื่อ พูดแล้วต้องแป้เต้าอั้น
ค่ะ
แต่ยังไม่บอกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ห้ามพลาด นี
ใช่ค่ะ
่ เช้านี้เรามาเที่ยวกันต่อที่บ้านทุ่งโฮงค่ะ ใครมาแอ่วเมืองแพร่เนี่ยต้องห้ามพลาดที่จะมาซื้อหม้อห้อมเอาไปฝากตัวเองหรือว่าเพื่อนบ้านได้หมดเลยค่ะไปที่จุดกำเนิดกันเลย มาเที่ยวแพร่ถ้าอยากได้เสื้อหม้อห้อมของแท้คุณภาพดีราคาถูกต้องมาที่บ้านทุ่งโฮงจังหวัดแพร่ที่นี่ที่เดียวค่ะ เพราะเป็นย่านการค้าหม้อห้อมที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทย ที่สำคัญนะคะใส่หม้อห้อมนอกจากจะสวยใส่สบายระบายอากาศได้ดี ยังไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ นี่อันนี้นี่คือแปลกตานะคะ
ค่ะ
สีพื้นเป็นสีนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสีของ
ของห้อมค่ะ
ห้อม
ค่ะ
ไหนๆก็มาถึงที่ทุ่งโฮงละคือใครมาแพร่ก็ต้องมาซื้อหม้อห้อมกลับไปฝากใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าน้อยอยากจะเรียนรู้การทำหม้อห้อมเนี่ย พี่มีที่ไหนแนะนำไหมคะ
บ้านป้าเงี่ยมเลยค่ะ
ป้าเงี่ยมนะคะ
ค่ะป้าเงี่ยมเป็น
คุณป้าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
หนูเป็นหลานป้าเงี่ยม บ้านป้าเงี่ยมจะเป็นศูนย์เรียนรู้การมัดย้อมหม้อห้อมโดยตรงเลยค่ะ
โอ้
มีครบวงจรทุกอย่างเลย
ถ้าอย่างนั้นดีเลยโอเคหมวกซื้อแล้วอันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเรียนรู้เองค่ะขอบคุณพี่มากค่ะค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
มาบ้านทุ่งโฮงนะคะถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้การทำหม้อห้อมเนี่ยต้องมาที่นี่เลยค่ะศูนย์การเรียนรู้หม้อห้อมบ้านป้าเงี่ยมค่ะ ผู้อาวุโสน้อยว่าอยู่ตรงนั้นนะไปกันดีกว่าค่ะ ป้าเงี่ยมค่ะสวัสดีค่ะโหนี่กำลังยุ่งอยู่หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ยุ่งค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเพิ่งกลับไป
อ๋อ
ค่ะ
พอดีเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้อยเนี่ยไหนๆก็มาทุ่งโฮงทั้งที
ค่ะ
ถ้าจะเรียนรู้เกี่ยวกับหม้อห้อมเนี่ยต้องมาหาป้าเงี่ยมเลย
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาล่ำลือกันว่า หม้อห้อมเนี่ยมีมากว่าแบบ200 ปีแล้วอันนี้จริงป่ะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าชุมชนที่ป้าอยู่เนี่ยเป็นชนเผ่าเป็นไทยพวน ที่อพยพมาจากเมืองพวนแขวงเชียงขวางประเทศลาว
ค่ะ อ๋อ
200 กว่าปีคุณน้อย
อ๋อ
ที่อพยพมาเขาก็สืบทอดกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่น
อ๋อ
ปัจจุบันรุ่นลูกป้ารุ่นที่4แล้ว
มาเมืองแพร่เนี่ยห้ามพลาดเลย ก็คือหม้อห้อม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะอยากจะเรียนรู้ขั้นตอนว่าเอ๊ะกว่าจะออกมาเป็นหม้อห้อมที่เราได้ใส่เนี่ย เป็นยังไงเนี่ยจะรบกวนป้าเหี่ยมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้อยทราบมาว่าแหล่งปลูกห้อมที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่บ้านนาคูหาถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเพราะว่าอะไรอะคะ
เพราะว่าห้อมเนี่ยมันเป็นพืชล้มลุกเนาะ แล้วมันชอบอากาศ
อืม
ชื้นเย็นน้ำไหลผ่าน
ค่ะ
เรามาปลูกข้างล่างไม่ได้ฉะนั้นบ้านนาคูหาบ้านนาตองอยู่หลังพระราชช่อแฮเขาจะเป็นต้นน้ำที่ปลูกแล้วมาส่งให้พวกเรา
อ๋อ อื
ค่ะเราก็จะเป็นกลางน้ำปลายน้ำก็คือทำน้ำย้อมแล้วก็แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้เป็นห้องเปียกค่ะ
ม อืม อืม ห้อมเปียกแล้วมันต่างกันยังไงอะคะ
ค่ะ ก็คือทำสีย้อมก็คือเขาจะทำ โดยใช้อันนี้คือต้นกล้ามันนะคะเนี่ย
ต้นกล้าของต้นห้อม
ต้นห้อม
ค่ะ
ต้นจริงๆเขาจะเป็นไม้พุ่มความสูงก็ประมาณ1 เมตร
อื
เขานับจากก้านลงมาประมาณ
ม
7-8 นิ้วก็จะตัดทั้งก้านทั้งใบ
ทั้งก้านทั้งใบเลย
แล้วมาแช่น้ำสะอาดธรรมดา
ค่ะ
เสร็จหลังจากนั้นเขาก็เอาใบกับก้านทิ้งแล้วใช้ปูนที่กินกับหมากเติมลงไปเพื่อดึงสีให้ตกตะกอนอย่างนี้
อ๋อก็จะออกมาเป็น
ค่ะ
ห้อมเปียก
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่า ตอนนี้จริงๆแล้วยังแยกไม่ได้เลยอะระหว่าง ห้อม นะคะกับคราบ เพราะมันให้สีแบบสีฟ้าเหมือนกัน
ค่ะ แต่เขาเป็นพืชคนละตระกูลเนาะ
อ๋อค่ะ
ครามเนี่ยเป็นตระกูลถั่ว
อ๋อ
ขึ้นได้ทั่วไป
สิ่งที่นำมาใช้ทำน้ำห้อมย้อมผ้านั้นนะคะ หลักๆก็จะมีใบห้อม น้ำด่างจากขี้เถ้าที่เราใช้หุงต้ม แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ เรียกได้ว่าสิ่งที่นำมาใช้ย้อมผ้าได้จากธรรมชาติ 100% เลยล่ะค่ะ แม่คะแล้วอย่างเงี้ยเราทำหม้อห้อมเนี่ยสามารถแบบ ทำได้หลายลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้ว อยากจะทำลายไหนยังไงนี่ยังไงอ่ะคิดเอา
แม่ดูได้เลยค่ะ
นี่คือคิดแล้วว่าออกมาเป็น
ค่ะ
ลายที่เกิดจากการมัด
มัด พับแล้วก็มัด
ค่ะ
บางทีเราก็ช่วยกันคิดเองบางทีก็ได้จากนักท่องเที่ยวอย่างเช่นลายนี้ดอกไม้ในรวงผึ้ง
อ๋อ ค่ะ
ได้จากนักเรียนตาบอดที่เขามาเรียนตรงนี้
ตาบอดแล้วเขามัดยังไงอะให้เกิดลาย
นั่นแหละ เขาก็มัดให้เราดูเขารู้เขาภาษาเขาอะเขารู้
อ๋อเลยเกิดเอามาเป็น
เราก็ได้ลายค่ะ
ดอกไม้ในรวงผึ้ง
ผึ้งค่ะ
ป้าจ๋าแล้วเวลาอย่างเงี้ยหม้อห้อมที่เราย้อมเนี่ยหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อกลับบ้านไปเนี่ย สีมันตกไหม
ตกค่ะ
พูดตรงๆเลยว่าตก
ตกแต
แล้วมีวิธียังไงคะ
่ มันเป็นสีส่วนเกินที่มันติดเส้นใย มันสามารถซักรวมกับผ้าขาวได้
อุ๊ยจริงเหรอ
จริง
ไม่ต้องมีกระบวนการไปแช่น้ำเกลือหรืออะไรก่อน
ไม่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นเป็นความเชื่อเนาะ
เอาเป็นว่าน้ำแรกๆเนี่ยมันอาจจะตกเพราะว่าเป็นสีส่วนเกิน
ตก สีส่วนเกินค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอมันอยู่ตัวแล้วก็ซักรวมกับผ้าปกติได้เลย
ค่ะ
ปัจจุบันการทำผ้าหม้อห้อมยังคงใช้วิธีจากธรรมชาติอยู่ค่ะ แต่มีความทันสมัยมากขึ้นทั้งสีลวดลายและวิธีการที่เพิ่มมา อย่างบาติกเขียนเทียนและการเพ้นท์ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์หม้อห้อมใหม่ๆที่ถูกออกแบบรวมไว้ที่จุดจำหน่ายให้ได้ซื้อหาเป็นของใช้ของฝากอีกด้วยค่ะ มาเมืองแพร่ครั้งนี้นะคะได้รู้จักทั้งกุ๊บลอนแล้วก็ยังได้เรียนรู้วิธีการทำหม้อห้อมอีกด้วย แต่ว่าที่เมืองแพร่ยังมีของดีอีกเยอะเลยล่ะค่ะถ้ามีโอกาสเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์จะกลับมาเยี่ยมอีกแต่ว่าวันนี้ถือว่าปิดจ็อบแล้วค่ะ ที่นี่เขาบอกกาแฟอร่อยนี่ชิมสิ
เรามารวม
ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ทำให้เราได้พบกับความสุขทันทีที่จังหวัดแพร่ ไว้เราจะตามททท.ไปเมืองน่าเที่ยวกันต่อเพราะว่ายังมีอีกเพียบที่รอทุกคนให้ออกไปเที่ยวกันค่ะสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว